ไปดูบรรยากาศการทำงานนะครับ ของทีมช่างกันนะฮะ
ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมทุกท่าน 0927947526 ฝากด้วยนะครับ New Product
โอ้มันเที่ยงกันกว่าของจิมเนาะ
ล่าสุดเปิดตัว เมื่อเดือนที่แล้ว
มัน
ในนามของนายโพธิแจกไป
ก็ เท่ากันเนาะ อันนี้
ใจช้า
โอ้อันนี้มันเงียบ
ฝากไว้ นี่ละ
ถึงขั้นตอนการจับระดับ
ไม่เป็นครับต้องให้ช่างคงสอน
ระดับน้ำ
ได้หลักเลย
โอ้น้ำเย็นก็ไม่พอ
ก็
ฮะ
คนสต็อปให้หน่อยเพื่อนดัน
น้ำมาสั่น
คนใหม่เลย
อันโหลดไม่เจอเลยนะ
ผมมีน้ำ
เราจะเยอะจ้ะ
เอา บ่มีน้ำเอาขวดมาเติมก่อนนะครับ มีน้ำเหลือไหม ในสายยางไม่มีน้ำ
มาไปหาขึ้นก่อน
ไม่หลายอยู่ครับ
ยังไงวะ
บ่เติมตั้งแต่มา
ดูดเพิ่มเต็ม
เอาแล้วจะ
ครับ ใช้ยังไง
แก้ไขอย่างไร
ดูวิธีการเติมน้ำ ดูดเข้าบ่ครับ
อะไร
เต็ม
ไอ้
บ่พอ
ลุงจิมลุงจิมมีเบอร์น้ำไหมอะ
ดูเลยดูเลย
โทรหาส้วมก่อนอันดับแรกเลย
น้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่อันนี่ไม่รู้โทรไงมันยังไม่มาเลย
ไม่น้ำไม่มีมีแต่เบอร์ส้วม
ก็นั่นแหละถ้ามีก็จะให้
ส้วมเข้าไม่ได้เลย
มันไม่ได้เข้าอยู่แล้ว
ก็ไหนอะอันป้ายาฮันนี่แกสั่งให้เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เห็นมีมาเมื่อวานแล้ววันนี้ก็ยังไม่มีน้ำหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วมีน้ำ
นั่นแหละหนูก็ยังว่านั่นอยู่เพราะว่า FC ก็ให้มา1,000แล้วก็พี่อนุวัฒน์เพิ่มอีก200มันจะได้
นึกว่าแกมีเบอร์ไม่ใช่เหรอเนี่ยเบอร์อยู่
มันก็เต็ม
ไม่มี
ในนี้เนี่ย
กันไปดูงานช่าง
เนี่ยเบอร์เนี้ย
ไม่รู้ว่าที่เขาโทรไปมันอันเดียวกันไหม
ยังไป ยังไปปนเนาะ
นี่ไงมีทั้งสองเบอร์เดี๋ยวเขาก็บอกสายของเขามาเองถ้าโทรเบอร์เนี้ย อันนี้เป็นเบอร์ส่วนกลางหรือเปล่า เบอร์บริษัทที่เขาแจ้งคน
มันเป็นโรคล่ม
เป็นไล่ระดับไล่ลมออกจากสายยางนะครับแล้วก็ให้ดูไว้เป็นความรู้นะครับ ดูเป็นความรู้
นี่ก็เก่าอะไร
การไล่ลมนะครับ
นี่ก็เกี่ยว ตัดออกแล้วมั้ง
เชือกก็บ่ได้มาเนาะ
เพิ่นเอาอยู่ห้อง
โน่เอาเชือกมาเลยอยู่กับบะนะ
เรียกเบานุครับ
โน่
เสือกเบิ่นอยู่คด
เอาเนอะ
บ่ข่อยไปไว้อยู่เอาเชือกเขียวอยู่กระบะมาเด้อ
เชือกเขียวอยู่ที่กระบะ
อยู่หน้าห้องนั่นละ
ก็ต้องใช้เชือกนะครับ
อันนี้แซ่บอยู่อ่ะ อันนี้ แซ่บอยู่เฮ้ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ
เอาเป่ามันเป็นพ่ออากาศทีนี้ ต้องไล่น้ำมันเบิดไล่น้ำมันเบิด
บ่าย ฝึกงานตั้งใจ
อ่ะพ่อ
ขอบคุณพี่แอนนะฮะเติมความ
พ่อมากิน
อร่อยนะครับ ให้หายหิวนะฮะ
มาเด้อนะ ฮะ อ๋อจะลุงจิมกินอะไรดี ลุงจิมมาสปอนเซอร์บอก
เออกวาดลงเท่านั้นแหละมันร่องเออ
ให้กินวัดเลย
เอาระดับไหน กินไปก้อนที่เจ้าก็ได้ เชือก
ก็ละเอียดนะทำงาน
เจ้าอยู่นั่นแหละเจ้าคอยนำ
นี่เห็นไหมโอ้โห
เดี๋ยวไว้
เออรู้ด้วยตรงไหนสูงต่ำ
ในลูกหัวในลูก
เออ ตรงไหนสูงต่ำเลยรู้นะผมเลย
อืม
แต่เขาก็ปรับถูกนะลุง
โอ้โห
เขาไม่ได้สร้างภาพนะเขาทำเพราะเขามีความรู้จริงๆแล้วลุงจิมเนาะ
เหมือนลงละวานยังไงไม่รู้เมื่อวานทำให้ลุงจิมนะ วันนี้ลุงจิมมาทำให้พี่แอนนะฮะ
แล้วก็ธรรมดาเราต้อง รู้แล้วแหละ
ต่อ คิวต่อไปผมว่าคนนี้นะฮะคิวต่อไปสวัสดีครับ คิวต่อไปใช่ไหมครับ น้องนุกไม่สบายอยู่ที่บ้านนะฮะ
อ๋อค่ะโอ้สงสารน้องนกเลย
คิวต่อไปจะเทวันไหนครับ
โอ้สุดท้ายเพื่อนนะคะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆก่อนว่าจะทำงามขนาดไหนก็ต้องดูแบบเขา
ตอนนี้ค่าแรงยังฟรีอยู่นะครับ ต้องรีบทำนะ
แรงฟรี
ค่าแรงคือค่าขนมอย่างนี้ กินฟรีนะครับช่วงนี้นะ
ให้ FC ท่านใดนะคะ ที่ดูถูกลุงจิมว่าลุงจิมแก่ดูเอาเลยนะคะ
อืม
ลุงจิม
นั่น
ลุงจิมกินโค้กหรือคาราบาวแดง
เอาควาย
อืม
บ่เอา เปิดทันทีเลยบ่เปิดเลยบ่
FC เมื่อวานช่วยทำลุงจิม
อ่า
ลุงจิมมาช่วยทำที่นี่โอ้โหอะ
ละวานแน่
โรตี
เสิร์ฟด้วย
โรตีสองอันเจ้าเรียกควายเลยบ่
อืม
ควายเลย
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
ชาม 45 บาท
ชามใหญ่60 70 80
40 60 80
เริ่มราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
40
ก็เดี๋ยวตอนเที่ยงไปกินก็ได้
ลุงจิมมี่เลี้ยง
ได้ตังค์นี่ให้มาแล้ว
อ๋อเหลือใช่ไหม
เหลืออยู่
เอาเดี๋ยววันนี้ต้องจ่ายลุงจิมอีก
ค่าไวเมทเท่าไหร่800นะ
900แปดเอา800เหรอ
800
1,650อ่ะหมอนเนี้ย
800กว่าบาท
เอาให้ลุงจิม800แล้วกัน
เออพอดีค่อยจะสนับสนุนไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอีก
จ้ะ
พอดีตังค์มันทั้งหมด คุณให้มา3,000ใช่ไหมล่ะเมื่อวานเนี่ย
ลืมโทรส้วม
ปูนกา8,000เนาะ
3,000ก็เหลือ
ปูน8,000เนาะ
เหลืออยู่1,000อ่ะ ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ยจะได้กินทุกคน ช่วยงานลุงกิมเมื่อวานนี่น่ะ
งั้นหนูไม่ไปเด้อเพราะหนูไม่ได้ช่วยลุงจิมลุง
โอ้ยว่าสร้างว่าเนาะ
ลุงจิมเลี้ยงหมดทุกคน
ทองมากัดพี่โอหน่อยเร็ว พี่โออยากโดนกัด
ไอ้
ฉลอง300,000ครับ
รักโอ้ยังลูก
บอกว่าให้ถ่าย
อ่ะนี่ครับบรรยากาศในการทำงานนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ด้วยทะเลทลายกลับบ้านบ่อยคิดถึง นี่หาคนกัดไม่ได้เนี่ย
มันต้องเหลืออีกเจ้าด้วย
เหลืออีกเจ้าหนึ่งต้องมาจ่ายผม800เด้อใครต่อไป
เอาบอกเลยครับประมาณนี้ก่อนนะทุกคนนะ
ไม่กำไรเด้ค่าน้ำมันลูกเด้
น้องมนต์จ๋า
เอาแล้ว100กว่าบาทเองเจ้าน่ะ
โอ้ยค่าน้ำมันค่าเกียร์ค่าคนขับ
เข้าแบบวันละเข้าแบบ140นะเข้าแบบ140ได้นั่น1,650ให้กินไป2,000เลย
ตั้งนี่บ่
เหลือบ่ล่ะ
ตั้งไหนไปนะ
ก็บอกว่าให้3,000
ตั้งนี่
ก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่
คือไก่กันแฮะ
แล้วให้นี่มาอีกกันนี่เหลือเยอะไปกันใหญ่
เอามา300ก็ได้ดูดซ่วม
เหลือเยอะไปกันใหญ่เลย
โทรหน่อย
ตัวไหนหนูไม่มีเบอร์
ดีเก็บไว้เลย300เพราะว่าตอนนี้ส้วมเข้าไม่ได้
น้ำก็ไม่มีเนี่ยพี่นี่บอกให้โทร
ลุงค่าปูนี้แอนไว้ใจเองเหรอ
ใจเองโอนเอง
ผ่านช่องลุงจิมมี่
สแกนให้เขาก็ได้เขามีสแกน
ไม่หนูกดเงินสด
ถุงมือ
อ๋อถ้าเกิดเงินสดแล้วได้
ถุงมือใครให้มา
ไว้พญากินไปนู่นชายน้ำเจ้าก็ได้
บ่ได้ได้บ่
ไม่ได้เนาะเพื่อน
เอาขึ้นใส่
ต้นนี่
เอะรู้สึกว่าของเราจะปรับระดับแบบโอเคกว่าแล้ว
ของพี่แอนน่ะไม่ของพี่แอนสวยกว่า เห็นไหมเกี่ยเท่ากันเลย
ก็เห็นจ้างคงเอารถมา
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ